สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาดู DC 108X Cabin นะครับ เป็นหัวบิดข้าวโพดนะครับ นี่ เป็นหัวบิด 4 แถว สามารถใช้กับDC 120X ได้เลยนะครับ หัวบิดตัวนี้ อันนี้เป็นพี่โอวานะครับ ลอง เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเทสลองดูนะครับ ไม่เคยขับสักทีนะครับ เพราะว่าจะอยู่แต่กับ รถเกี่ยวข้าว ซะ100%เลยนะครับ รถเกี่ยวข้าวโพดนี้ไม่เคยเลย เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ เป็นหัวบิด4แถวนะครับ มา เดี๋ยวลองดูหน่อยสิ
โอ้ย เคยเกี่ยวแต่ข้าววันนี้มาเกี่ยวข้าวโพดนะคะอู้
ขับง่ายเกี่ยวไม่ยากอย่างที่คิดเกี่ยวข้าวโพดอ่ะ
เป็นไง โอเคไหม เกี่ยวข้าวกับเกี่ยวข้าวโพดอันไหนยากกว่ากัน
โอ้ยนี่เกี่ยวง่ายข้าวโพดมันไม่ล้มไง ครับก็เป็นการสัมผัส รถเกี่ยวข้าวโพดครั้งแรกในชีวิตเลย <laughs> ก็เกี่ยวไม่ยากนะผมว่านะ เกี่ยวไม่ยากนะครับ แต่ถ้าอาจจะ นิดเดียวหรือว่ายังไงไม่รู้ นะครับแต่ผมว่าก็เกี่ยวไม่ยากนะเกี่ยวข้าวโพดอะ คูโบต้าเอาอยู่ครับ ใส่หัวบิดข้าวโพดเกี่ยว ก็ถือว่า เกี่ยวง่ายนะครับขับดีด้วย ครับ 108X โอเคครับผม